สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกันเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนี่นะครับผมก็คือมาชี้เป้าเลยนะครับ ผมมาชี้เป้าในการตรวจสอบอุปกรณ์เนาะตรวจสอบอุปกรณ์นะครับผมอันนี้นะฮะเพื่อนๆส่งมานะครับว่าอ่านี่นะฮะ ขอปิดเบอร์โทรแป๊บนึงเมื่อกี้ไม่ได้ปิดด้วย ก็คืออาการก็คือ แอมมันเสียนะครับผมก็คือเปิดไม่ติดเนาะเขาบอกว่าก่อนแอมจะดับไปไฟกระพริบพัดลมกระตุกนะครับ แล้วก็ดับไปเลย ส่งมาให้ช่างท่านหนึ่งทำเนาะ ก็เปลี่ยนสีภาคจ่ายไฟแล้วก็เปลี่ยน R นะครับสามรอบก็ยังไหม้อยู่นะครับ ผมประมาณประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้ามีคาปาก็ใส่ให้หน่อยเด้อ <laughs> โอเคนะฮะก็คือตอนนี้ไม่มีคาปามาเนาะ บอกไม่เป็นไรครับผมก็คือตัวเนี้ยผมได้ทำการแก้ไปแล้วนะครับ ก็เลยจะมาชี้เป้าว่า ให้เพื่อนๆเช็คดูยังไงตรงไหนนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะเกิดปัญหาเนี้ย <coughs> ชิปบลูทูธนะไปแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็นไม่ไม่ไฟเกินหรือว่าสับขั้วอะไรเงี้ยครับผมช็อตช็อต spark นะครับทำให้มันเสียหายนะครับผมทีนี้นะฮะก็คือที่ผมไล่เจอนะครับ ผมก็เปลี่ยนเจ้า R ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะฮะสิ่งสิ่งแรกที่เราเจอเลยเนี่ย <coughs> มันจะเจอว่า R ตัวนี้นะครับผมมันไหม้นะครับ ก็คือ R field ตัวนี้นะครับผมมันไหม้นะฮะ นะครับผมมันไหม้พอไหม้ปุ๊บก็มันก็มาจากชุดนี้พวกนี้แหละครับ ชุดภาคจ่ายไฟต่างๆเนี่ยพวก ไอ ซี regulator ตัวนี้นะครับผมอันนี้คือ ไอ ซี regulator จ่ายให้กับตัวตัวนี้นะครับ ตัว sub bass ตัวนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจ่ายให้กับตัวเสียงกลางนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะชุดนี้นะครับผมก็คือจ่ายให้กับชิปบลูทูธนะครับ ก็แน่นอนนะครับผมอันดับแรกที่เราต้องไล่เนี่ยถ้าชิปขยายไม่ได้ไหม้นะครับผมไม่ได้ไหม้ทั้งฝั่งเลยนะฮะก็ตรงเนี้ยชุดเนี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมอันนี้คือการสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เราไปมุ่งเป้าเข้าตรงนี้เลยครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ <coughs> เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนชิปบลูทูธไอตัวนี้ก็ยังไหม้อยู่นะครับ ก็ไม่แน่นอนครับผมตัวนี้นะครับผม ไอ ซี ตัวนี้ครับผมไปแล้วครับผมจริงแล้วนะครับ แต่ ในการเปลี่ยนนะครับผมในการเปลี่ยนนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนนะครับ ลองเปลี่ยนตรงนี้ก่อนหนึ่งรอบนะครับ เปลี่ยนปุ๊บไม่อ่ะแสดงว่าเรามุ่งเป้ามาตรงนี้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนชิปบลูทูธนะครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนชิปบลูทูธปุ๊บเนี่ย <coughs> ไอตัวนี้มันเสียนะฮะมันก็ทำให้ตัวนี้เสียอีกทีนึงนะครับผมมันก็จะซ้ำซ้อนนะครับผม นี่นะฮะสิ่งที่ผมได้ถอดเปลี่ยนไปนะครับ ผมก็มีเท่านี้นะครับ <coughs> นี่ฮะสามตัวนี้นะครับ มีชิปบลูทูธนะครับผมแล้วก็ R Field หนึ่งร้อยนี่นะครับผมหนึ่งร้อยโอห์มเอ่อสิบโอห์มนี่นะครับผมแล้วก็ตัว ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้านี่นะครับผมก็คือ ไอ ซี regulator เนาะรับไฟ สิบสอง โวลต์ปล่อย ห้า โวลต์นะครับปล่อยให้กับตัวชิปบลูทูธนะครับผมนะฮะก็คือ ชิปบลูทูธปกติเนี่ยถ้าเราเสียบปลั๊กไปเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดนะเราไม่ต้องเปิดนะครับผมเราทำการวัดไฟนะครับของชุด ไอ ซี regulator นะฮะ นี่นะครับ อ่ะมองเห็นไหมฮะมองเห็นเนาะเลขตัวนี้นะครับ ก็เวลาเราวัดไฟนะครับ ก็เทียบกาวนะครับผมก็คือกาวผมเอาตรงแรงจ่ายไฟเลยนะครับ แรงจ่ายไฟเนาะ ตรงกาวนะครับที่เป็นขั้วลบนะครับผมแล้วเรามาไล่จิ้มดูนะฮะฝั่งนี้นะครับ มันจะต้องรับยี่สิบนะครับผม นะฮะแล้วก็ปล่อยออกนะครับผม ปล่อยออกก็คือสิบสองโวลต์นะครับ นี่นะฮะสิบสองโวลต์นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ รับยี่สิบนะครับผม แล้วก็ปล่อยออกสิบสองโวลต์นะครับ นี่สิบสองโวลต์ปล่อยให้กับฝั่งนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับผมมันจะต้องรับไฟสิบสองโวลต์จากแปลงมาจากชุดนี้นะฮะ รับมาสิบสองโวลต์นี่นะครับเลขสิบสองขึ้นเนาะเราก็ปล่อยออกไปคือห้าโวลต์นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ปล่อยให้ชิปบลูทูธแบบเนี้ย แล้วเราก็ทำการจับจับจับดูนะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนเนาะทุกอย่างเลยครับผมต้องไม่ร้อนต้องไม่มีความร้อนขึ้นเลยนะครับผมนะฮะนอกจากมีการเปิดเนาะมีการเปิดคือชิปตรงเนี้ยมันจะร้อนอยู่แล้วปกติของมันนะครับ โอเคนะฮะส่วนภาคอื่นเนี่ยต้องไม่ร้อนนะครับ โอเคครับผมชิปก็เอ่อคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับผมมาบอกกล่าวแล้วกันเนาะว่าวิธีการเช็คนะครับผมว่าเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะอย่างตัวนี้คือเจอปัญหาว่าเปิดไม่ติดแอมดับไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่นะครับผมตัวนี้เสียแน่นอนครับชิปบลูทูธเสียแน่นอนนะครับ ก็เจอปัญหานี้ก็ถ้ามีอุปกรณ์เปลี่ยนเองก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่มีอุปกรณ์เปลี่ยนก็ส่งช่างครับผมส่งมาที่ครูพักได้นะครับผมทักทายมาที่ Facebook นะครับผมครูพักลักจำ by PingPong ครับผม Facebook เท่านั้นนะครับครูพักลักจำ by PingPong ครับผมโอเคครับผมขอไม่โดยจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมที่เจอปัญหาดังกล่าวดังกล่าวนะครับผมก็ขอให้สนุกกับการฟังเพลงแล้วก็งาน ดี ไอ วาย ครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผมบ๊ายบาย ไม่ได้มาโชว์ไม่ได้มาอะไรครับแค่มาบอกครับผมบ๊ายบาย